ความบกพร่องทางร่างกายคือกลุ่มคนที่ด้อยโอกาสทางสังคม ที่ในปัจจุบันหลายฝ่ายพยายามสร้างโอกาสในการช่วยเหลือ ส่งเสริม ฟื้นฟู และเสริมสร้างเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต ให้กับกลุ่มคนเหล่านี้เข้ามามีส่วนร่วมในสังคมมากขึ้น
แต่
แม้ว่าร่างกายจะไม่ปกติเหมือนคนทั่วไป
ประเด็นคือ
แต่หัวใจของพุทธมนต์หนุ่มพิการทางร่างกายคนนี้กลับไม่ยอมแพ้ชีวิต
เจ้ากระทรวง ปีนบันไดลิงขึ้นไป มันลำบากไหม สอง เอ คือไว้คืออุปกรณ์ที่สามารถใช้สื่อสาร
พยายามต่อสู้และฟันฝ่าหาความรู้ในด้านไอทีสารสนเทศที่ตัวเองชื่นชอบ
คือว่าแต่ละระดับอ่ะ
จนประสบความสำเร็จในระยะเวลาเพียงห้าปี
มันมี A A แล้วก็ตัวแขนขา
จนถึงวันนี้
ทุกอย่างแล้วก็ยัดใส่เข้าไปเลย
กลายเป็นครูที่คอยสอนน้องๆนอกเวลาเรียนในโรงเรียนอาชีวะพระมหาไถ่พัทยา
เต่าของเบี้ยเลี้ยง
จังหวัดชลบุรี
ให้รู้ว่าเรา
ถ้าแรงบันดาลใจก็จะเป็นเป็นเป็นพ่อเลผู้ก่อตั้งโรงเรียนนะครับที่เขาเขาอ่าเป็นผู้ที่ใส่ความคิดให้เรามีความกตัญญูแล้วก็มีน้ำใจกับเพื่อนๆนะครับอ่าเราเราแค่เราอยากเอาความรู้ที่ได้กับประสบการณ์ที่ได้มาแบ่งปันให้กับน้องๆบ้าง
ลองไป
โครงการพี่สอนน้องเป็นแนวคิดของพุทธมนต์และเพื่อนๆอีกสี่คนคิดขึ้น เพื่อต้องการแบ่งปันความรู้และประสบการณ์ในการตอบแทนสังคม และแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อโรงเรียนอาชีวะพระมหาไถ่พัทยา ที่เคยให้โอกาสให้การศึกษามาก่อนหน้านี้ การเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับน้องๆ การเป็นตัวอย่างในการต่อสู้และฟันฝ่าอุปสรรคทางร่างกาย เป็นแนวคิดที่กลุ่ม Freedom Solution ของพุทธมนต์และเพื่อนพยายามปลูกฝังถึงการสร้างรายได้ในอาชีพที่จะเกิดขึ้น
พี เอ็นแอล อ่ะ ถ้าเราเข้าใจ
ความพยายามในการแสวงหาความสามารถของตัวเองที่แท้จริงออกมา เพื่อเอาชนะความกลัวที่เกิดจากปมด้อย มาปลูกฝังความกล้าที่จะเผชิญกับความจริง
เพื่อนเพื่อนคนพิการแต่ละคนอ่ะเขามี skill ของเขาที่ เด่นกว่าคนอื่น เราเราก็แค่ใช้ตรงนั้นของเขาให้เป็นประโยชน์เท่านั้นเองเราต้องการเปลี่ยนสถานะจากคนพิการเป็นภาระของสังคม เปลี่ยนเป็นผู้พิการหรือคนพิการอ่ะกลายเป็นเปลี่ยนจากภาระเป็นพลังของสังคมแทน
ด้านไหน
ความรู้ด้านคอมพิวเตอร์และการพัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ
ใช่เขาเป็นผู้พิการทางด้านตาบอด ของแคนาดาที่เขา
คือความพยายามที่พุทธมนต์และเพื่อน
ยิ้มหน้าอย่างมาก
ทุ่มเทให้กับน้องนอกห้องเรียน
ข้างนี้
และด้วยความที่เป็นพี่ที่เคยอยู่ในโรงเรียนมาก่อน
ดูคราวนี้ เราก็ต้องแก้ปัญหาว่าเฮ้ยเขาไม่ได้ยินเรา
ก็ยิ่งทำให้ความใกล้ชิดและเชื่อมั่นในพุทธมนต์และเพื่อน
เราจะได้มันจะพลิบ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 ไปเรื่อยๆโอเค
ประกอบกับการแสวงหารายได้ในงานที่ไอทีสามารถทำได้ง่าย
อ่ะเลิกข้อหนึ่งดีกว่า
ประสบความสำเร็จได้ดี
Web Accessibility ดับเบิลยู ทีซีหรือ
กิจกรรมการสอนแบบพี่สอนน้องจึงได้ขยายตัวไปยังโรงเรียนอื่น
ดับเบิลยูสามสาม ซี โอเคอันนี้เป็นหลักการเชิงลึกเดี๋ยวพี่ครับ
อย่างโรงเรียนศรีสังวาลจังหวัดขอนแก่น
ใจกินถูกต้อง
และมูลนิธิตะวันฉายจังหวัดเชียงใหม่
หาเว็บไซต์ที่สามารถเข้าถึงได้ G
เอาเป็นตัวอย่างเป็นต้นแบบเลยอะค่ะ ที่แบบว่าเออพวกพี่ทำโครงการนี้เพื่อให้น้องๆนะมาสอนต่อน้องๆอย่างเงี้ยค่ะ
อยากทำได้แบบเขาบ้างอะค่ะ <laughs> พี่ๆเขาเก่งมากค่ะเขา รับเขียนเว็บเพื่อที่จะไปทำกิจกรรมต่างๆด้วยอะค่ะ
จากความสำเร็จที่มีขึ้น ความก่อเกิดของการสร้างแรงบันดาลใจให้กับสังคม ทำให้วันนี้พุทธมนต์และเพื่อนในชื่อกลุ่ม Freedom Solution ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งของประเทศ ในโครงการเธอคือแรงบันดาลใจ ของมูลนิธิสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ ที่ส่งเสริมให้เด็กและเยาวชน เป็นแบบอย่าง เป็นต้นแบบให้คนรุ่นใหม่ได้ก้าวเดินเพื่อประโยชน์ในการดำเนินชีวิต การมีส่วนร่วมในสังคมและประเทศชาติอย่างมีประสิทธิภาพ